เสียงจากชาวบ้านคือ KPI ของทหาร ล่วงเข้าสู่เดือนตุลาคมไม่กี่วัน แต่ผู้บัญชาการเหล่าทัพหลายท่านที่เพิ่งได้รับตำแหน่งใหม่ ก็เริ่มทำงานโชว์ผลงานทันที เพราะสถานการณ์ชายแดนยังร้อนระอุไม่สามารถวางใจได้ เริ่มจากพลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ผู้บัญชาการทหารเรือที่เริ่มโชว์ผลงานก่อนใคร ด้วยการเข้ารื้อบ้านสามหลังที่รุกล้ำบ้านชำรากจังหวัดตราด ซึ่งถือเป็นการประเดิมเก้าอี้ผบทรได้อย่างสวยงาม แต่หลังจากนั้นดูเหมือนท่านจะแผ่วไป เพราะพอชาวบ้านถามถึงเรื่องการรื้อคาสิโนที่รุกล้ำบ้านทาเส้น ท่านผบทรก็ยังไม่ตอบให้ชัดว่าจะเข้าไปทุบเฉพาะส่วนที่รุกล้ำหรือจะทุบทิ้งทั้งหมด ซ้ำยังมีข่าวว่าจะมีการเสนอให้ใช้คาสิโนเป็นอาคารตรวจการร่วมกันระหว่างทหารไทยและกัมพูชาทำให้ถูกถล่มเละว่าทำไมท่านถึงไม่ทุบทิ้งไปเลย มัวเกรงใจหรือกำลังรออะไรอยู่กันแน่ นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่อง สิบเจ็ด จุดที่กัมพูชามีการรุกล้ำอธิปไตยตลอดแนวชายแดนจันทบุรีตราด ซึ่งเป็นการบ้านข้อใหญ่ที่กองทัพเรือต้องตอบโจทย์ชาวบ้านให้ได้ ส่วนผบ.เหล่าทัพคนใหม่อีกคนที่ทำผลงานได้เข้าตาคือ บิ๊กคิมพลอากาศเสกสรรคันธา ผู้บัญชาการทหารอากาศ ที่ประกาศตั้งแต่วันที่เข้ารับตำแหน่งว่า ตนไม่คิดว่าจะมีการเลี้ยงฉลองการรับตำแหน่ง หรือรับการแสดงความยินดีใด ๆ ในขณะที่ยังมีพี่น้องทหารปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน เพื่อรักษาอธิปไตยอยู่ทุกวันทุกคืน และสิ่งแรกที่จะกระทำคือ จะสั่งการให้หน่วยขึ้นตรงกองทัพอากาศ เตรียมพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจได้ทันที เมื่อรับคำสั่ง และคิดว่าเราไม่ได้ต้องการสงคราม แต่ถ้าเราต้องการสันติภาพ เราต้องพร้อมรบ ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในกองทัพอากาศ จากนั้นบิ๊กคิมยังเร่งเครื่องลงพื้นที่กองบินสามสระแก้วและกองบิน ยี่สิบเอ็ด อุบลราชธานี พร้อมกำชับให้กำลังพลเตรียมป้องกันการโจมตีด้วยโดรนขนาดเล็ก และอาวุธยิงโจมตีระยะไกล ก่อนจะไปตรวจความพร้อมของเครื่องบินรบรุ่น เอฟ ห้า ที เอช ที่ผ่านการอัปเกรดมาใหม่ หลังผ่านการใช้งานมาอย่างยาวนานถึง สี่สิบ กว่าปี พร้อมทั้งตั้งไข่ยักษ์โชว์ให้ลุงข้างบ้านดูด้วย ซึ่งการขยับเดินเกมเร็วและสไตล์อันดุดันของบิ๊กคิม ถือว่าถูกใจชาวบ้านไม่น้อย อีกคนที่ถูกจับตามองมากที่สุดคือ บิ๊กไก่พลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่หนึ่ง ซึ่งมาสารงานต่อจากแม่ทัพคนเก่า ซึ่งท่านชอบทำงานแบบปิดทองหลังพระทำให้ชาวบ้านพากันบ่นว่าไม่เคยเห็นหน้าท่าน แต่แม่ทัพไก่กลับมีสไตล์ที่แตกต่างออกไป เพราะคืนแรกหลังจากรับตำแหน่ง ท่านก็แอบซุ่มเงียบไปตรวจเยี่ยมการทำงานของชุดชรบที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว กลาย